แต่ ถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1,930 เหรียญล่ะ ภายใน 1-2 วันนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดทองคำนะ มันปรับตัวลงต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้นะครับ เพราะเราต้องถือว่าตอนนี้ 1,902 เหรียญเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของในอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้ครับ ก็ไม่ต้องสืบแล้วนะครับ มันก็จะไปอ้างอิงนะครับ ทุกอย่างตามที่ผมคำนวณไว้เมื่อวันจันทร์นะครับ ทองคำก็จะปรับตัวลงต่อได้นะครับ ก็ ป้วนเปี้ยนได้ถึงระดับประมาณสัก 1,880 จนถึง 1,885 เหรียญเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในวัน 2 วันนี้ครับ ทองคำจะมีแรงซื้อกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับที่ 29 มิถุนายน 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลา 11:30 น.นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ก็เพิ่มเติมต่อจากเมื่อวันจันทร์นะครับ เมื่อวานนี้ที่ไม่เข้ามาทำรายการนะครับ เพราะว่าจะดูว่าทองคำเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ จะเป็นไปตามแผนวันจันทร์มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำนะก็สามารถหลุดลงมาต่ำกว่า 1,910 เหรียญลงมาได้นะครับ แล้วก็มาแตะจุดต่ำสุดตอนนี้ที่ประมาณ 1,902 เหรียญนะครับ ปัจจุบันราคาทองคำก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 1,905 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 35.66 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะก็ได้อานิสงส์นะครับจากค่าเงินบาทอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ 32,100 จนถึง 32,200 บาทต่อบาททองนะครับ ที่บอกว่าได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทนะครับ เพราะว่าราคาทองคำนะครับปรับตัวลงมาขนาดนี้นะครับ แต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนพยุงราคาทองไทยเอาไว้นะครับ ถ้าเกิด ราคาค่าเงินบาทเนี่ยไปอยู่ที่ระดับประมาณสัก 35 ถ้วนๆนะครับก็น่าจะปรับตัวลงได้อยู่ประมาณสัก300 ถึง 500 บาทต่อบาททองเลยนะครับ แต่โอเค ตอนนี้ก็โชคดีไปนะครับสำหรับทองแท่งนะ หลายคนก็มีคำถามถามมาเยอะนะครับ ว่าทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยมีโอกาสจะ rebound ขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตตรงไหนกันบ้างนะครับ ผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเลยตรงที่ว่าเอาภาพรวมก่อนนะครับ ปัจจุบันนะ ในส่วนของเทรนทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ ก็ มีการเสียสมดุลแล้วนะครับในเรื่องของเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยตอนนี้มาเสียสมดุลแล้วนะครับปัจจุบันนะครับจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับปัจจุบันก็ย้ายตำแหน่งมารออยู่ที่ 1,930 เหรียญนะครับในส่วนของจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับก็คือ 1,970 เหรียญนะครับ ต่อมา คำถามถามว่าทองคำมีโอกาสจะ rebound ขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตอบเลยครับในช่วงวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับทองคำนะครับมีโอกาส rebound ขึ้นไปนะครับกรอบแรกเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,913 จนถึง 1,915 เหรียญนะครับแล้วก็กรอบที่2ครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,920 จนถึง 1,922 เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับก็จะขึ้นไปทดสอบด่านราคา 1,930 จนถึง 1,932 เหรียญแล้วมาดูกันว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถยืนเหนือ 1,930 เหรียญได้เกิน 1 ชั่วโมงนะครับก็จะถือว่าทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้วนะครับ แต่ ถ้าเกิดมันยัง rebound ไม่ผ่าน 1,930 เหรียญล่ะภายใน 1-2 วันนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดทองคำนะมันปรับตัวลงต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้นะครับเพราะเราต้องถือว่าตอนนี้ 1,902 เหรียญเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของในอาทิตย์นี้นะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้ครับก็ไม่ต้องสืบแล้วนะครับมันก็จะไปอ้างอิงนะครับทุกอย่างตามที่ผมคำนวณไว้เมื่อวันจันทร์นะครับทองคำก็จะปรับตัวลงต่อได้นะครับก็ ป้วนเปี้ยนได้ถึงระดับประมาณสัก 1,880 จนถึง 1,885 เหรียญเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในวัน 2 วันนี้ครับทองคำจะมีแรงซื้อกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของรายย่อยนะครับรายย่อยนะถ้าจะเสี่ยงเปิดซื้อบาย นะครับจะซื้อบายตอนไหนได้บ้างนะครับ จุดแรกเลยครับเอาที่ 1,908 เหรียญนะครับตั้งเปิดซื้อบาย stop รอไว้เลยที่ 1,908 เหรียญนะทะลุไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณสัก 1,912 จนถึง 1,914 นะครับแล้วก็ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มที่ 1,912 นะครับทะลุไปได้นะครับก็ ไปรอปิดกำไรที่ประมาณสัก 1,916 จนถึง 1,918 นะครับแล้วก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy ที่ 1,918 นะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณ 1,923 จนถึง 1,925 แล้วก็มาสุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy ที่ 1,925 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ประมาณสัก 1930 จนถึง 1,932 เหรียญนะครับ แล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะยืนเหนือ 1,930 ได้เกิน 1 ชั่วโมงหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเกินก็แปลว่าทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยนะครับ รอทองคำย่อตัวลงตามธรรมเนียมครับ แล้วก็อัด buy เข้าไปอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของคนที่เล่นฝั่งเปิดขาย sell ต้องการเก็งกำไรขาลงนะ ตอนนี้ก็คงไม่มีคำแนะนำอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกยาวอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อมากกว่า ก็ แค่ว่าตอนนี้ rebound ขึ้นไปนะครับ ก็เอาด่านแรกก่อน rebound ไม่ผ่าน 1913 เนี่ย นะครับ ก็เปิดขาย sell ได้เรื่อยๆนะครับ ผ่าน 1913 ขึ้นไปได้นะครับ มันก็ต้องไปทดสอบที่ประมาณ 1930 อีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะเปิดขาย sell ตอนนี้นะครับ ก็จะมีจุด stop loss อยู่ 2 จุดก็คือ 1913 กับ 1930 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,902 ลงไปได้ ก็เปิดขาย sell ตามลงไปได้เลยนะครับ ก็ของคนเล่น sell ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมอ่ะคงไม่มีแล้วนะครับ อัปเดตเพียงแค่นี้ ฉะนั้นแล้วผมสรุปง่ายๆแบบนี้นะ ก็ รอทองคำ นะครับ มัน rebound ขึ้นไป นะครับ ไม่ผ่าน 1930 นะครับ ก็เสี่ยงเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วถ้าหลุดต่ำกว่า 1,902 เหรียญลงไปได้ด้วยนะครับ ก็เปิดขาย sell ตามลงไปเลยนะครับ ก็ไปกินกำไรตามแผนที่ให้ไว้นะครับ หรือจะย้อนกลับไปฟังคลิปเมื่อวันจันทร์ก็ได้นะครับ ผมให้ละเอียดไว้แล้วนะครับ วันนี้แค่มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับ ทองแท่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าทองแท่งตอนนี้นะ ได้มีการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ มาลุ้นกันจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ที่ 32,250 บาท นะครับ 32,250 บาท ถ้าเกิดมันยืนเหนือ 32,250 บาทได้เกินชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอันว่าทองคำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับ ย้ำนะครับ ทองคำจะเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้นะของทองแท่งนะ อยู่ที่ 32,250 บาทนะครับ ถ้ายืนขึ้นไปได้ครับ แน่นอนครับ ทองคำปรับตัวขึ้นต่อนะ ก็ สามารถไปได้ถึงประมาณสัก 32,400 จนถึง 32,500 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังไม่ผ่าน 32,250 นะครับ เดี๋ยวมันจะถอยกลับลงไปเนี่ยนะครับ เป้าแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 32,050 บาทนะครับ เป้าที่ 2 จะอยู่ที่ 31,950 นะครับ แล้วก็เป้าที่3เนี่ยจะอยู่ที่ 31,880 บาทนะครับ นี่คือ 3 เป้าที่ทองคำมีโอกาสที่จะถอยตัวลงไปได้นะครับ ระวังจุดนี้นิดนึงนะครับ จุดนี้นิดนึงคือจุดที่ 31,950 เนี่ยนะครับพอถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 31,950 บาทลงไปได้นะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงแบบยาวๆเลยมีสูงนะครับ อาจจะไหลลงกลับไปได้ประมาณสัก 31,700 จนถึง 31,750 บาทได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วให้ระวังจุดนี้ด้วยนะครับ อ่ะ งั้นผมสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับทองแท่งนะ สำหรับทองแท่งเนี่ย ถ้าใครจะซื้อนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็รอทองคำย่อลงมาแล้วทยอยซื้อได้นะครับจำจุดไว้จุดเดียวเลยก็คือ 31,950 ตรงนี้แหละถ้าหลุดลงมาได้ค่อย stop loss ตัดขาดทุนไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 31,950 บาทได้อยู่นะครับ ก็มีลุ้นนะครับที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ เอาเป้าหมายใกล้ๆก็ 32,300 แล้วกันนะครับ เป้าหมายใกล้ๆนะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไปตามแผนวันนี้ที่ให้เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค ก็คงจบแล้วนะครับสำหรับทองแท่งนะ ผมมาอัปเดตเพียงแค่นี้ครับสั้นๆนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับครับ สวัสดีครับ